อ่ะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน Humen Harvest นะฮะ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย เนี่ยเจ้าคนเงี้ย Start Game บ้าเอ้ย รถน้ำมันหมดที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ขอบคุณพระเจ้าที่มี เออฟาร์มอยู่ใกล้ๆดีมี เมื่อกี้นี่อะไรวะอ่านไม่ทันอุ๊ย ฉันยังไปไม่ได้ ฉันต้องไปเอาน้ำมันก่อน ได้เลยเพื่อน จัดไปดีฮะ อุ้ย คืออะไรนะ ใครวะ นี่ใครยืนอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอเฮ้ย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ เออสวัสดีฮะ เออ sir ฮัลโหล เออ ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ เออ พอดีว่ารถผมเจ๊งอ่ะ อืม เยี่ยมไปเลย ทันเวลาพอดีที่นายมาที่นี่ ทันเวลาพอดีเลย เออ ถึงเวลาอะไรนะครับ ผมไม่เข้าใจแล้วลุงฮัลโหล To feast is about to begin อะไรนะ การให้อาหารถึงเวลาให้อาหารแล้วอะไรไม่รู้ เออ ผมไม่รู้ว่าคุณลุงพูดอะไรนะ ผมแค่หาคนมาช่วยผมเออลุงฮัลโหล ช่วยช่วยได้ไหมเนี่ย Human Harvest ได้เวลาเก็บเกี่ยวมนุษย์ What the hell ไอไอลุงที่แม่งบ้าแล้ว ไปดีกว่า ลุงแม่งพูดอะไร ไม่รู้เรื่องเลยลุง อุ้ย อุ้ย ก็เดินทะลุมาได้ด้วย ไอ้ลุงมันพูดเรื่องอะไรกันนะไม่เข้าใจเลยนะเฮีย การเก็บเกี่ยวมนุษย์อย่างนั้นเหรอ คือ ชื่อมึง ชื่อมึงเอาเข้าไม่ได้โอเค <laughs> ยังไม่ได้เข้าในนี้ถ้าเราเออ ดูรอบๆก่อนนะฮะ เพื่อจะ มีอะไรสักอย่างนะทางนี้เออไปไม่ได้นะฮะ มันโดดไม่ได้ เลี้ยวมาดูรอบๆนี้เอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย ทำไมถึงมีเอ่ออะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะอุ้ย อะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไรครับแล้วไอตัวเมื่อกี้นี้มันคืออะไรฮะที่มันเอ่อ กระโดดอ้าว กระโดดเมื่อกี้เนี่ย คืออะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ เนี่ยจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยนี่มัน เกิดอะไรขึ้นฮะ เฮ้ย หน่าหนี อุ้ย ใครวะนั่นอยู่ข้างบนนั้นนะทำอะไรเนี่ย เอ๊ะทำไมมีคนลอยอยู่ <laughs> ทำอะไรวะ เนี่ยนี้ใครล็อกประตู โอ้ยประตูล็อกฉันต้องการบางสิ่งเพื่อเปิดประตูนี่ อุ้ยนั่นไงแฉลง สวยฮะ Let's get it on เฮ้ยใครบังอาจมา ขังฉันว่า What the แนนจักรี แนนจักรี ไอ้คนที่ลอยอยู่มัน เอ้ย มัน มัน มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ อันนี้อะไร โอ้ย อะ ฉากจบที่หนึ่งทับสอง คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อ ของการเก็บเกี่ยวมนุษย์เหรอ อะไรกันครับเนี่ย เราจะมาจบอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ เราจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ มันไม่ถูกนะฮะ ไอ้ลุง ไอ้ลุงนี่มันเป็นคนฆ่าเรานี่หว่า ใช่ไหม เอาไปไม่ได้ด้วยต้องพูดให้จบด้วย อ้าว แล้วแฉลงยังไม่สปอนด้วยนะถ้าเกิดไม่กดประตูก่อน เหลือจะเชื่อ เราไม่ออกทางนี้ได้ไหม ออกทางอื่น ทางนี้ ได้หรือเปล่าฮะ หรือลบอันนี้ไม่ได้ ทำอะไรวะเนี่ย ไปไหนได้ฮะ ฮัลโหล แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงวะข้างบนนั้นน่ะ งงจ้า ดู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  ไอ้ลุงนั่นมันอยู่ทางนู้นฮะ เราไปดีกว่าฮะ วิ่งหนีเอาตัวรอด ฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ ฉัน อะ ไอ้ก๊อตอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ไหนนี้ ไม่รู้แล้วไปดีกว่า มีใครตามมาหรือเปล่าครับเพื่อน ไม่มีนะฮะ ฉันยัง อ๋อ ไปไม่ได้ เอ้ย ไอ้ลุงมาแล้ว อุ้ย อะไรวะเนี่ย มีด เก็บ เก็บมีดมาไม่ได้หรืออย่างไรครับ อู้ เดินถอยหลัง เอาไปชีโบกิ้ง เอาไปชีโบกิ้ง โอ้ย ติดอะไรดีอ่ะ ติดอะไร โอ้ย โอ้ย ไหนคือเชื้อเพลิง เชื้อไฟ เฮ้ย นี่ไง โอ้ มันอยู่ข้างหลังลองหรือ ได้แล้ว ฉันได้เชื้อเพลิงมาแล้ว ฉันหนีไปจากที่นี่ดีกว่า ไอ้ลุงนั่นไปไหนวะ ไปไหนไม่รู้ ไปดีกว่า Let's go ไปเลยฮะ ไม่อยู่แล้ว อุ้ย มาอยู่แล้วฮะ ไปดีกว่า โอเค รอดแล้ว You managed to escape the farm คุณนั้นรอดไปจากฟาร์มนี้ได้แล้วนะฮะ หรือเปล่า นี่ไปจอดที่ไหนเนี่ย เอาจบแล้ว เอาจบแล้วเหรอ แค่นี้นะ เกมนี้มันสั้นเกินไป ไปเกมต่อไปดีกว่า เอาแล้วก็มาอยู่กันในเกมที่สอง ที่มีชื่อว่า Project Maze เนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง In the blink of an eye you find yourself in the strange hallway ภายในพริบตาเดียวคุณก็มาอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งนะฮะ ที่ hallway ที่ไหนก็ไม่รู้ อุ๊ย แล้วเมาส์แม่งอย่างไว โอเค เรามาอยู่ โอ๊ย ทำไมมันหัวเอียง หัวเอียง หัวมันเอียงได้นะฮะ เออ ใครเป็น ใครเมาอย่างนี้ก็ ดูกันดีๆนะฮะ ใครเมา อะไรเนี่ย คือ อืม ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกไปได้อย่างไง มันเหมือนว่ามันจะเป็นเขาวงกตฉันว่ามันน่าจะมีทางออกอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ฉันต้องไปหา ฉันจะต้องพยายามหามันให้เจอ ท้องฟ้านั้น ท้องฟ้านั้นมีเมฆมากมาย แต่ว่าฉันแน่ใจแล้วว่านี่มันตอนเช้า โอเค นี่มันจะต้องเป็นตอนเช้าอย่างแน่นอน ใครก็ไม่รู้นะฮะ เขียนไว้ วิ่งได้ไหมเนี่ย โอเค วิ่งได้นะฮะ โอเค เราจะ ตามไอ้นี่ไปแล้วกันนะฮะ เพื่อจะเจออะไรสักอย่าง ฉันเดินมาชั่วโมงกว่าแล้ว ไม่มีทางออก ฉันจะไม่ตะหนืดตะหนืดฉันจะไม่ตื่นตกใจไป แต่ว่าฉันเหนื่อยเกินไปแล้ว ฉันสังเกตเห็นบางอย่าง มีบางอย่างผิดแปลกกับรูปปั้นพวกนั้น อันใหญ่ อันที่เป็นก้อนหิน ฉันคิดว่ามันขยับได้ แต่ยังพิสูจน์ไม่ได้หรอกนะ ขยับได้เหรอหืมรูปปั้นหินอะมันมีรูปปั้นใช่ไหมตอนแรกอะตรงเนี้ยสองอันอีอะไรอุ๊ยอะไรครับเนี่ยได้อะไรมาไม่รู้ไปกันต่อฮะเฮ้ยทางมันตันเนี่ยไปไงครับไปไหนอ่ะเฮ้ยไอ้หมอนี่มันมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะอืมแปลกๆนะเราอะเออพวกประตูนี่เปิดได้ไหมเนี่ยไม่ได้อะกดอะไรเปิดเฮ้ยอ๋อให้เก็บไอ้นี่เหรอมาไว้สามอันแล้วก็จะได้อะไรมาก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นทางออกหรือเปล่าหรืออย่างไรฮะอุ๊ยมีทางใหม่มาเพิ่มจังหวะนี่ทางนี้ตันทางนี้ก็ตันเอ้ยยังไงมีคำใบ้หรือเปล่าเฮ้ยไม่มีเนี่ยหายไปไหนวะไม่มีวางอยู่นี่ก็ผ่านไปสองวันแล้วตั้งแต่ฉันอยู่ที่นี่ฉันต้องประหยัดหมึกไว้จดหมายเนี่ยค่อยๆจางหายไปทีละนิดฉันต้องหาทางออกแล้วเอาแล้วมันมาสปอนอย่างนี้เลยต่อหน้าโคตรสวยสิฮะวายฮะ ไปดีกว่า อุ้ย อุ้ย รูปปั้นเต็มไปหมด อืม แปลกๆนะเราอ่ะ มาแล้วฮะ อันที่สอง เพลงมันบั๊กหรือยังไงวะเนี่ยฮะ เออ เอ้ย อะไร ฉันเจอไข่แล้ว อันที่เรืองแสง เจอในที่ที่ฉันเช็คไปแล้วว่ามันหลอก เป็นร้อยครั้ง ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ โอเค Alright alright ว้าว ว้าว เจอที่ที่ฉันเช็คไปเป็นร้อยครั้งเหรอ มันจะใบ้อะไรหรือเปล่าฮะ แถวนี้หรือเปล่า ตอนแรก มันจะล่อให้เราวิ่งไปไกล แล้วก็ไปตายหรือเปล่าฮะ ดูดิ เช็คทางขวาก่อนฮะ ทางขวา โอเค ตรงนี้ไม่มีอะฮะ เราเช็ครอบๆก่อน อุ๊ย มีทางตรงนี้ เอ้ย จดหมายเจอแล้ว อืม easy easy อยู่เหมือนกัน วันที่เจ็ด ฉันเจอไข่อีกแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอทางออก ไอ้เขาวงกตนี่มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฉันจะบ้าอยู่แล้ว แต่ก็ฉันก็ยังไม่รู้สึกหิวหรือว่าหิวหรือว่ากระหายเลย เออ นั่นเจ้าเนี่ย มาฮะ เราจะย้อนทางเดิมนะเพื่อความเออปลอดภัย ว้าว ว้าว ไม่ไปดีกว่าทางนั้น ไปทางนี้ดีกว่า ว้าว ว้าว Let's get it on นะ สองหนึ่งเจ็ด คืออะไรกัน ครบแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย มองอะไรฮะ เฮ้ย สองหนึ่งเจ็ดเหรอ สองหนึ่งเจ็ด อุ๊ย มันไม่มีทางออก เฮ้ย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  เน่นจังเร ลู อู้ อุ้ย อ้าวจบแล้วเลย <laughs> ขอบคุณที่เล่นเกมสั้นของเรานะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างเลยฮะสำหรับสองเกมในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า บาย